พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญ
ด้วยทางองค์การบริหารส่วนตำบลเขาล้าน ได้จัดให้มีกิจกรรมแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ หน่วยงาน ในเขตรับผิดชอบในวันที่ 28 ธันวาคม 2566 ณ บริเวณสนามกีฬาและหอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเขาล้าน โดยจัดแบ่งออกเป็น3สีได้แก่สีเหลือง จากหน่วยงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาล้าน สีฟ้าจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดอนใจดี และสีเขียวจากองค์การบริหารส่วนตำบลเขาล้าน
ค่อยไปนะลูกนะ ค่อยไปนะลูก
จนได้เวลา 8 นาฬิกา ขบวนนักกีฬาและกองเชียร์ของทุกทีม ตั้งขบวนแห่ออกจากจุดเริ่มต้น มุ่งสู่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลเขาล้าน โดยได้รับเกียรติจากวงดุริยางค์โรงเรียนบ้านมะเดื่อทองบรรเลงเพลงนำขบวน ซึ่งแต่ละขบวนก็สอดแทรกเนื้อหาต่างๆ โดยมีป้ายตลอดจนแสดงสัญลักษณ์ ร่วมรณรงค์ตามโครงการต่างๆ มากมาย
ในตำบลเขาล้านนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะกำลังเช็คกับท่านประธานในพิธีนะครับ
วันนี้ ได้รับเกียรติ
ขบวนนำนักกีฬาและกองเชียร์ทุกสี เดินเข้าสู่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลเขาล้าน ปรับรูปขบวนตั้งแถวรอรับประธานในพิธี เมื่อได้เวลาได้รับเกียรติจากท่านรามสิงหโสภิตในอำเภอทัศแกมาเป็นประธานในพิธีเปิด จากนั้นนายสะอาด อนุกูลประชานายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาล้านกล่าว รายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของโครงการต่อประธานในพิธี จบแล้ว ประธานในพิธีกล่าวชื่นชมและกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ประจำปี 2566
อสมนะครับอสม ท่านผอรพสตก็น่าจะอยู่ในนั้นนะฮะรพสตบ้านดอนใต้นะครับ
จากนั้นบรรดากองเชียร์จากทุกสีเริ่มวาดลวดลายตามลีลาตามสไตล์ของแต่ละทีม ซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนว่าแต่ละสีนั้นเอาจริงเอาจังแบบชนิดที่ว่า ยอมกันไม่ได้จริงๆ นี่ก็คือภาพเหล่านั้น
เรามีคะแนนความพร้อมเพรียงนะครับ
รายการแข่งขันรายการแรกหลังจากผ่านพิธีเปิดการแข่งขันแล้ว ประเดิมด้วยการแข่งขันฟุตบอลตะลุมบอลระหว่างทีมชายจำนวน 15 คน และทีมหญิงจำนวน 30 คนเข้าดวลแข้งและฝีเท้า เวลาผ่านไปเพียง 10 นาที ผลการแข่งขันทีมชายนำไป 2-0 สร้างความสนุกสนานเฮฮาตลอดการแข่งขัน นับว่าเป็นการเชื่อมความสามัคคีให้เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
เขาไล่ระดับสวยงามนะครับเริ่มตั้งแต่ลง
ตลอดการแข่งขัน บรรดากองเชียร์แต่ละสีก็เชียร์กันสุดฤทธิ์สุดเดช จากนั้นหัวหน้ากองเชียร์มาจับฉลาก เพื่อเลือกสถานที่เลือกมุมที่จะปักหลักสถานที่เชียร์ภายในอาคารหอประชุม โดยรายการต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬามหาสนุก นั่นก็คือกีฬาที่มีชื่อว่าส่งความห่วงใย โดยกรรมการได้อธิบายตลอดจนกติกาการแข่งขัน จนเป็นที่เข้าใจแล้วการแข่งขันก็เริ่มขึ้น กิจกรรมการแข่งขันต่อมา นั่นคือลำเลียงผงขาว โดยผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมต้องพยายามลำเลียงส่งต่อผงขาวจากคนแรกไปสู่คนสุดท้าย โดยมีอุปสรรคนั่นก็คือ ผู้เล่นทุกคนต้องปิดตา ปลายทางทีมใดมีผงขาวมากที่สุด เป็นผู้ชนะ อีกกิจกรรมหนึ่งที่สร้างความเฮฮาไม่น้อย นั่นก็คือการบังคับไม่ให้กระดาษทิชชู่หล่นลงพื้น โดยทุกทีมจะมีผู้เล่น 10 คนในมือถือกระดาษคนละ1แผ่น หัวหน้าทีมจะปล่อยกระดาษทิชชู่ลงจากที่สูง แล้วทุกคนใช้กระดาษในมือช่วยกันโบกให้กระดาษทิชชู่อยู่ในอากาศให้นานที่สุด ไปดูกันนี่ก็คือกิจกรรมมหาสนุกที่มีชื่อว่าบั้นท้ายดินระเบิดที่ทุกคนต้องทำลายระเบิดให้หมดโดยเร็ว การเล่นเป็นอย่างไร ไปชมกันครับ กิจกรรมที่ถือว่าต้องใช้ความเร็วท่ามกลางอุปสรรคมากมาย ในขณะแข่งขันนั่นคือกิจกรรมที่มีชื่อว่าซูเปอร์แมนอุ้มลูกช่วยชาวโลก ไปชมกันครับ การแข่งขันกีฬามหาสนุก ได้สิ้นสุดในเวลาประมาณเที่ยงวัน ทุกคนรับประทานอาหาร ในรูปแบบข้าวแกงใส่กระทง ได้รับการสนับสนุนอาหารกลางวันจากผู้มีอุปการะคุณ บรรดานักกีฬากองเชียร์ตลอดจนผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายรับประทานอาหาร
ขอบคุณแกงอร่อยอร่อยซึ่งยังไม่ได้ชิมนะครับของพี่ซี่นะครับ พี่ซี่ทำกับข้าวที่อร่อยสุดๆอยู่แล้ววันนี้ก็ทำมาให้กับพวกเราได้ชิมนะครับแกงพะแนงตำผลไม้
ในช่วงพิธีปิดการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ในครั้งนี้ ผู้แทนหน่วยงานและองค์กรต่างๆที่อยู่ในเขตบริการ ได้กล่าวความรู้สึกในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้และกล่าวอวยพรเนื่องในโอกาสเทศกาลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ 2567
ผมรู้สึกดีกับทุกคนนะครับ ก็ขอให้สิ่งที่ดีที่สุดจงเกิดขึ้นกับทุกคน
บริหารส่วนตำบลเขาล้านนะครับสวัสดีแข็งแรงนะครับพร้อมที่จะสู้กับ
ดอนสู้ไม่สู้ ดอนไม่ค่อยสู้ แล้วก็ทีมงานจากอบตทุกท่านนะคะ ถ้าไม่มีทุกท่านในวันนี้แล้วก็ไม่มี
หลังจากนั้นเป็นการมอบรางวัลการแข่งขันแก่ทุกทีม โดยนายสะอาดอนุกูลประชา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาล้าน
แต่ละทีมจะบริหารจัดการนะครับให้อำนาจ
และกล่าวปิดการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์หน่วยงานในพื้นที่ตำบลเขาล้าน ประจำปี 2566
ได้ทำหน้าที่
นับว่าเป็นกิจกรรมที่สามารถรวมตัวบุคลากรในพื้นที่ได้มาสนุกสนานร่วมกัน รับประทานอาหารร่วมกัน เป็นการสร้างความสามัคคีสมานฉันท์ในชุมชนอย่างดียิ่ง และที่สำคัญเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานตลอดปีที่ผ่านมา เป็นการช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อเป้าหมายที่สำคัญคือ เพื่อให้สังคมตำบลเขาล้าน น่าอยู่ตลอดไป